ร้านอาหารอิหยังสิมาอยู่ในป่า
วันนี้สามีพามารับประทานอาหารท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร
ที่รัก เธอแต่งตัวเลยนะ ฉันจะพาเธอไปรับประทานอาหารที่อร่อยที่สุด เพิ่นว่า
มาฮอดจอดรถขึ้นเขาแคมๆ มาจักอยู่ไสร้านอาหาร หลังจากสิ้นสุดทางเลื่อนเดินขึ้นเขามาเรื่อยๆ ได้ยินเสียงจักจั่นแตกซวดๆ ห่วย คือทรงธรรมชาติ 100% คักแท้ เหลียวเข้าไปมีแต่ป่ารกอึ้งตึงแท้น้อบาด
เดินขึ้นมาจากลานจอดรถประมาณ 300 เมตร ดิฉันก็ยังมองไม่เห็นว่าร้านอาหารนั้นอยู่ตรงไหน
ร้านอาหารอิหยังซะมาดูลึกลับแท้ มีไว้เฮ็ดอิหยังนี่ มาลี้อิหยังอยู่ในป่าคักแน่แท้
ดิฉันก็ไม่ทราบว่าสามีรู้จักร้านอาหารนี้ได้อย่างไร พวกเรามากันครั้งแรก
ยังบ่ฮอดร้านอาหารอีกอยู่ เห็นถามพนักงานซี้ไวๆ ไปทางหน้าอีก ทันได้ฮอดร้านอาหารก็ต้องเดินต่อไป เพื่อสิได้กินของอร่อยที่สามีบอก
알았어. ร้านอาหารผีน้อย อยู่กลางหุบเขาคักกูละนาย มาอยู่หยังในแท้
하는 데가 언니 없어. 누나 안 먹어? 형수 살이 왜 이렇게 많이 빠졌어?
어?
형수 살이 왜 이렇게 많이 빠졌어?
아니.
어? 형수 살이 왜 이렇게 많이 빠졌어?
아, 진짜요?
어.
아이고.
ย่างเข้ามาพ้อน้องชายสามีเพิ่นกะท้วงว่า พี่นาง เจ้าเฮ็ดหยังมา เจ้าคือจ่อยคักแท้ เพิ่นว่า ที่จริงแล้วข้อยก็บ่ได้จ่อยอิหยังดอกจ้า เพิ่นบ่ได้เห็นข้อยโดน เพิ่นก็เลยทรงแปลกตา ย่างเข้ามาเฮาก็จะเห็นบรรยากาศร้านอาหารท่ามกลางป่าไม้ฮกอึ้งตึง ร้านอาหารที่นี่เขาจะเน้นขายไก่ต้มโสม ก็นั่นแหละ ซึ่งคนเกาหลีเข้าใจว่าช่วงเวลาที่อากาศร้อนๆ กินไก่ต้มโสมจะรู้สึกดี ไม่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียหรืออ่อนล้าขณะที่กำลังทำงานตากแดด กำลังนั่งรับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อย ดิฉันก็หันมาคันแข้วบักแว่น ให้นินทามันจักหน่อยแหน่เถาะ บ่ปิดหน้าพร้อมคันแข้วซัง
เพิ่นก็มากับผู้สาวเพิ่น หัวกะสิคบกันใหม่ๆ ผู้สาวก็ค่อนข้างออกแนวเทคแคร์ดี เนื่องจากว่าเขาคบกันใหม่ๆ มาเจอหมู่สามีครั้งแรกก็อยากเทคแคร์เต็มที่แน่ เพื่อสิให้เขามองว่าเป็นคนดี บักผู้บ่าวก็ออกแนวห่วงใย หลังจากเห็นเมียเจ้าของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันก็หันมาเหลียวเบิ่งเฮา แล้วก็บอกเมียเจ้าของว่ากินแน่กินแน่ เที่ยวบอกแต่เมียเจ้าของกินบักพาก
เที่ยวมองมาเบิ่งเฮาก็สิว่าเฮาบ่เฮ็ด มีแต่เมียเพิ่นเฮ็ด แล้วก็เที่ยวบอกแต่เมียเจ้าของกิน บ่มีผู้ใดใส่เมียมึงเฮ็ดจักคนเด้อบักอันนี้ ข้อยฮอดบ่กินอิหยังจักอย่างที่เมียมันเฮ็ด ข้อยคันแข้ว รับประทานอาหารเรียบร้อยเดินออกมาพ้อต้นหมากอร่อย ว้าย คือเป็นตาเอาพริกเกลือมาจ้ำดีแท้ น้องสามีก็ฮ้องมาใส่ว่ามันกินบ่ได้เด้อพี่นาง มันกินบ่ได้ กินบ่ได้จั่งใดแซ่บกะด้อ 안녕하세요.